จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณเดินล่างโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะก็ลงให้ท่านผู้ชมได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะแล้วก็ใกล้จะถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ทางเราขอทำการคำนวณเดินล่างโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ แล้วก็ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นเดินล่างของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณเดินล่างโค้งสุดท้ายของเราในวันนี้ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลักพันสองครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สำหรับ สูตรคำนวณในวันนี้ทางเราก็คำนวณหาเลขเด่นแค่สองตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักพันสองครั้งหนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ได้เลขเด่นห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกหกสี่ สำหรับการคำนวณสูตรเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขห้าและเลขหกผลออกหกสี่เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกหกสี่ จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะหลักพันสองครั้งหกคูณสองสิบสอง สิบสองบวกห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่ง สิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกอีกหนึ่งได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกแปดสาม การคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดและเลขเก้าผลออกแปดสามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะเลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกแปดสาม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักพันสองครั้งเจ็ดคูณสอง สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สามสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกห้าสาม การคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองและเลขสามผลออกห้าสามเพราะฉะนั้นการคำนวณสูตรเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะเลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกห้าสาม จะเรามารับชมกันต่อนะคะหลักพันสองครั้งสามคูณสองได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าได้เลขเด่นเก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าสอง การคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าและเลขศูนย์ผลออกเก้าสองเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะเลขเก้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะคะท่านผู้ชม รางวัลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสอง เอามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักพันสองครั้งเก้าคูณสองสิบแปด สิบแปดบวกแปด ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปดสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกแปดแปด การคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดและเลขแปดผลออกแปดแปดเพราะฉะนั้นการคำนวณสูตรเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะเลขแปดเข้ามาเต็มนะคะสำหรับรางวัลเลขท้ายสองตัวออกแปดเบิ้ลนะคะท่านผู้ชม แปดเบิ้ลนี้คืองวดวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลขเด่นของเรานะคะในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปด สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่หนึ่งกันยายนพศหกสามนะคะสำหรับวันนี้ทางเราขอทำการคำนวณเดินล่างโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ เรามารับชมด้วยกันนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นของเราที่คำนวณได้นะคะห้างวดผ่านมาก็ปิงปองนะคะ ตัวนี้นะคะปิงปองนะคะเรามารับชมกันต่อนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะจะมาหรือไม่นะคะในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะ สำหรับการคำนวณ หลักพันนะคะสองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกสี่ สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่ง สิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรเดินล่างโค้งสุดท้ายของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขห้าและเลขหกนะคะท่านผู้ชมได้เลขห้าและเลขหกนะคะ จะมาปิงปองหรือไม่เนาะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะโค้งสุดท้ายของเราแล้วการคำนวณของเราคำนวณได้เลขเด่นเลขห้าและเลขหกนะคะท่านผู้ชม ยังไงก็เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ